เดี๋ยวมาที่พี่กิตเนาะ ในเรื่องของความปลอดภัยใต้น้ำที่เราเคยประสบมาวันนี้พี่กิตอยู่กับเราก็จะคุยในเรื่องของความปลอดภัยการเอาตัวรอดใต้น้ำเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงบ้างกับกับพวกเราครับ
อ่าคือการเอาตัวรอดใต้น้ำคือเราต้องมีสติที่เราลงไปใต้น้ำและเราก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรใต้น้ำมั่ง
อืม
เราต้องตั้งสติไว้
วันเกิดเหตุ
คือรับแจ้งจากหัวหน้าครับมีประชาชนร้องขอมาให้ไปช่วยดำใบจักเรือ
อืม
แล้วก็นัดเวลากันประมาณ สิบเอ็ดโมง
ครับ
แล้วก็ไปรวมตัวกันใต้สะพานข้ามแม่น้ำป่าสักครับ
ครับ
อ่าแล้วก็รวมตัวนั้นเพื่อจะลงเรือ
อ่า
พอรวมตัวเสร็จเราก็ลงเรือเตรียมของเตรียมอุปกรณ์อะไร แล้วก็เรือก็พาไปที่
จุดที่หา
จุดที่หาย
ครับ
เขาก็เช็คว่าอ่ะตรงนี้นะครับที่จุดที่หายแล้วก็ลงกันไปสี่คนมีมีผม
ครับ
แล้วก็
ตูน
ตูนออฟ
อ่า
แล้วก็นนท์
ครับ
คือลงไปสี่คนแล้วก็ทำทำการค้นหาแล้วก็ทำเชือกทำทุ่นลงไปปกติที่เราใช้กันครับ
ครับ
แล้วก็ก็เราก็ทำการ search หาเป็นวงกลมแต่เรากำลัง search ไปเรื่อยครับไปได้แค่ประมาณประมาณครึ่งประมาณครึ่งรอบอะครับแล้วก็ได้มีกระแสน้ำเหมือนกระแสน้ำคล้ายๆแบบเรือวิ่งผ่านอย่างเงี้ยแต่แรกก็คิดว่าเป็นเรือก็เป็นกระแสน้ำผ่านเราไปแต่มันไม่หยุดสักทีอ่ะมันไม่หยุดสักทีมันก็กระแสน้ำอ่าใช่ไหลผ่านเรื่อยๆ
มันไหลผ่าน แต่เราเราสัมผัสได้เราสัมผัสได้ว่า
อ่าใช่สัมผัสได้คิดว่าเป็นเรือที่แรก
ครับ อ่า
จนออฟไหล ไหลไหลไปจนเชือกตึง
ครับ
เชือกตึงปุ๊บผมก็ไหลตามแล้วไปติดอยู่กับเป็นเหล็กอะครับที่แรกผมก็คิดว่าไปติดกับใบจากเรือ
อืม
ผมก็เกาะไว้เกาะไว้แต่คือว่าออฟก็ผ่านเข้าไป แล้วผมก็เอะใจแล้วมันไม่ใช่เรือผ่านแล้วมันนานจัด
อืม
ผมก็เกาะอยู่ครับจนจนมี มีตูนนะครับลอยโดนผ่านเข้าไปมันก็เกาะไม่ไหวอะผมคิดแล้วมันไม่ใช่ไม่ใช่เรือผ่านเลยผมก็พยายามดึงดึงเชือกก็ดึงดึงดึงพยายามเอาตัวเองพลิกออกจากกระแสน้ำดูด
อืม อืม ครับ
แล้วก็ไต่เชือกขึ้นมาข้างบนครับ
อืม
แต่ตอนไต่กลับมาบอกให้นนท์รอก่อนเพราะว่านนท์อยู่ห่าง
อ๋อนนอยู่นนอยู่
อยู่ห่างอยู่ห่างจากกระแสน้ำดูด
ครับ
ผมก็ให้รอก่อน บอกให้ทำคือทำมีสัญลักษณ์แตะให้บอกให้รอก่อนครับผมก็ขึ้นไปข้างบนผมก็ดูว่ามันมีโรงสูบน้ำขนาดใหญ่
อ่าอ่าอ่า ครับ อืมครับ
ผมก็กระโดดข้ามไปเข้าไปมีรปภอยู่ผมก็เลยแจ้งว่าพี่ให้หยุดทำงานก่อนได้ไหมเพราะว่ามีนักประดาน้ำโดนท่อสูบเข้ามาเขาก็โทรไปแจ้งทางบริษัทเขาครับให้หยุดแล้วก็สักสิบนาทีก็หยุดครับ
อืมครับ ตอนนั้นคิดคิดไหมเราจะ
อ่ายังครับยังไม่คิดเพราะว่า
ทุกคนยังอยู่ใน
ใช่ใช่มันจะมีอุปกรณ์อยู่ใช่
ยังมีอุปกรณ์อยู่อืม
แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะอุปกรณ์จะหลุดหรืออะไรหรือเปล่าแต่คือเราก็ทุกรอบที่เราลงเราก็บอกว่าอ่ะไอ้เมาส์เนี่ยอย่าให้หลุดนะมีอะไรก็อย่าให้มันหลุด
ครับ อืม อืม
เราคือทำการปิดระบบน้ำสูบน้ำแล้ว
ครับ
เราก็จะบอกว่าอ่าเราจะลงให้นนนนขึ้นมาแล้วนนก็ตามขึ้นมาให้นนลงไปปากท่อที่มันดูด
อ่า
อ่าก็ลงไปเจอตูน ตูนอยู่ปากท่อมันก็
ตอนอยู่ปากท่อเหมือนกัน
ไหลไหลออกมา
เหมือนกับพอน้ำหยุด
ใช่
พอหยุดเครื่องปุ๊บน้ำก็จะดันออกมาบางส่วน
อ่าใช่อันนั้นอันนั้นอันนั้นไม่ไม่แน่ใจครับอ่าแล้วก็ตูนนก็พาตูนขึ้นมา
ตูน อืม ครับตอนนั้นขึ้นมาตูนก็หมดสติแล้ว
หมดสติแล้วครับ
หมดสติ
อ่าใช่ครับ
ก็นำส่งอยู่
ก็ทำทำ ซี พี อาร์ ทำส่งโรงพยาบาลครับ
ครับ หลังจากเอาตูนขึ้นมาเหลือใคร
ครับ เรือออฟครับ
เหลือออฟออฟนี่ขึ้นสุดท้าย
ใช่ครับ
เราทำยังไงถึงเจอออฟมา
ผมก็นำชุดประดาน้ำตรวจสอบในบ่อผมโดดลงไปในบ่อลงไปไม่เจออะไรครับเจอฟินอยู่สองคู่ลอยอยู่ในบ่อ
ครับ
ฟินที่เขาใส่ดำน้ำครับอ่ะ
อ่าครับ
แล้วผมก็พยายามพยายามหาปากท่อที่มันสูบเข้ามา
ฮะ
ว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วมันมีตะแกรงกั้นมีอะไรไหม
ครับ
คือที่ผมลงไปอ่ะผมก็เจอคำปากท่อเจอนิดเดียวแล้วมันมีกิ่งไม้เต็มไปหมดเลย
อืม
ผมก็พยายามเอามือล้วงลงไปแหวกแหวกเอามือล้วงลงไป ไปเจอติด อยู่ข้างในครับลิ้นกบ
ตอไม้อยู่ อ่าอ่าตอนนั้นความรู้สึก
อ่าผมรู้สึกว่าผมผมเสียแน่นอนนะครับเพราะว่ามันนานเกินแล้วนานเกินเวลาที่อากาศจะอยู่ได้ครับ
อืม
แล้วก็ต้องรอแบบพวก มาเสริมครับเพราะว่าอ่าทีมเสริมมาครับเพราะว่า
ทีมเสริมมันอ่า
ปฏิบัติงานคนเดียวไม่ได้เพราะว่า ช่วงนั้น
สุ ลึกเนอะใจก็แย่แล้วเนาะอืม
จิตใจพวกอะไร ใช่ครับ
ก็เป็น ครั้งแรกที่เราสูญเสีย
ใช่ครับ
เพื่อนผู้ปฏิบัติงานใต้น้ำไป
อ่าใช่ครับ
นะครับกับกับเหตุการณ์ที่เราไม่รู้เลยว่า
ใช่ใช่
ในในส่วนของแม่น้ำต่างๆเนี่ยจะมีอุปสรรคอะไรอยู่บ้างเนาะ
อ่าใช่ครับคือพื้นที่บางที่มันจะมีหญ้าปิดปกคลุมแล้วก็ไม่มีอะไรกั้นอะไรบอกให้เด่นชัดอะครับ
อืม
คือช่วงที่กระแสน้ำกำลังดูดเนี่ยคือตัวผมอะโชคดีคือมันไปติดอยู่ตรง เหล็กพอดี
ก็คือเหล็กปากท่อเราสามารถที่จะเกาะได้
ผมก็เลยอ่ะอ่าใช่อ่าใช่ผม เกาะไปติดตรงนั้นพอดี
อืม
ผมก็เกาะไว้คิดว่าอ่ะแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ไปแต่มันไม่ใช่ผมก็พยายามเกาะอยู่สัก ประมาณนาทีหนึ่งครับเพราะว่า ผมคิดว่าถ้าผมเกาะนานจากนานเนี้ยผมไม่ไหวแน่ ว่าจะใช้แรงดึงดึงดึงดันตัวออกเพื่อให้พ้นกระแสพลิกตัวให้พ้นกระแสน้ำ
อืม
คือน้ำมันแรงมากเลย
แรงมากครับแรงแบบแรงมหาศาลมากอะตรงนั้น
ขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาดูว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นจนทราบว่ามันเป็น
ใช่ ใช่ เป็นโรงสูบน้ำครับ
โรงสูบน้ำขนาดใหญ่
ใช่ครับ
อืม นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับทีม
ทีมเจ้าพระยา
เจ้าพระยาครั้งแรก
ครับ
นะครับ หลังจากเกิดเหตุการณ์ครับย้อนกลับมาที่พิธีเนาะเรื่องเล่าอีกเห็นว่าการค้นหาหลังจากเราสูญเสียน้องไปสองคน เราเจออะไร
อืม คือพอน้องๆในทีมเราเนี่ย สูญเสียไป เจ้าหน้าที่ของผมเนี่ยเกินครึ่ง
อืม
ถอดใจ
ถอดใจหมด
กลัวกับการที่จะต้องมาปฏิบัติหน้าที่เสี่ยง
อืม
ตรงนี้นะครับ
ครับ
ก็ทำให้นักประดาน้ำของผมเนี่ยถอดใจไปหลายท่าน ถอดใจตรงที่นี้ก็หมายความว่าก็ยังจะมาช่วยภารกิจอื่นอยู่แต่เป็นภารกิจที่ต้องดำลงไปเนี่ย
อืม ก็ยังคงต้องช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือประชาชนที่ต้อง
น้องๆอ่า น้องๆอาจจะยังไม่พร้อมอะไรประมาณนี้
อ่าครับ
แล้วด้วยกับว่า พอสูญเสียน้องไปเนี่ย ก็ยังไม่มีเหตุการณ์ที่จะต้องให้เราลงไปปฏิบัติหน้าที่
อืม
ผ่านไปได้ประมาณ หนึ่งเดือนกว่าๆก็เกิด
ครับ
รับแจ้งมีคนจมน้ำสูญหายไปตรงนั้นก็เป็นแม่น้ำป่าสัก
ครับ
ครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนกลางวัน นะครับ ก็จะมี นักประดาน้ำเนี่ยลงไปค้นหาประมาณ
ก็คือก็คือเป็นเส้นน้ำเดียวกันที่เราสูญเสียน้องไป
ใช่ครับแต่แค่คนละเขตอำเภอ
อืมคนละเขตอำเภอแค่นั้นเองแต่ก็เป็นแค่ช่วงรอยนะอำเภอรอยต่อ
ใช่ครับ
ครับ
ก็เป็นคนงานซึ่งทำโป๊ะนะครับก็เกิด วูบเป็นลมอะไรไปสักอย่างพัดตกลงไป
ตกโปะไป อืมครับ
ทีมดำน้ำก็ลงไปทำการค้นหา
ครับ
นะครับ ซึ่ง ในการค้นหาของเราผมได้อธิบายไปแล้วว่าเราจะมีการดึงเชือกให้ตึงและไปในรัศมีวงกลม
ครับ
นะครับก็อย่างสมมุติว่าเนี่ย กิจอยู่ปลายเชือกเนี่ยนะครับก็จะมีหน้าที่ดึงเชือกให้ตึงอ่า
ครับ ดึงเชือกให้ตึงเดี๋ยวก็ตี
ผมนะครับกับคุณยันเราก็จะมีหน้าที่ในการค้นหากันวิ่งตามลายเชือกกันไปนะครับ
เป็น ครับ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตรงที่ว่า ร่างของคนที่สูญหายไปนะครับ ก็อยู่ในแนวรัศมีที่ผมหาเนี่ยจะผมจะจำลองเหตุการณ์ว่า สมมุติว่าร่างเนี่ย อยู่ระหว่างยันกับพิกิต
อ่าสมมุติว่าร่างอย่างนี้เนาะอ่าร่างเป็นอย่างนี้
อ่า อ่า ร่างร่างอยู่ตรงนี้นะครับ
อ่า ครับ
รัศมีเชือกเนี่ยกลับไปถึงตรงนั้นแล้ว
อ่า
เชือกไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย ซึ่งคนเราเนี่ยเวลาผมดำน้ำผมจะนอนตัวขวางกันไปเพื่อทำเอากระชับพื้นที่มันกว้างที่สุดในการค้นหา
ก็ อ่า ลูดลูดไปเรื่อยๆอ่า
นะครับ อ่ากิจเนี่ยจะต้องอยู่หลังล่างแล้ว
ครับ
นะครับ ถือเชือกตึงอยู่ ซึ่งกิจก็ไม่สามารถมาถึงได้
อ่า
ยันก็ ค้นหาหรือ search เข้าไปหาเรื่อยๆไปถึงกิจปุ๊บ ก็ตีกลับมา
ก็ไปแล้วก็ไปตามเชือกเลยนะเดินไปเดินมาอ่าครับ
ช่วงอ่า ยังไงกลับมาหาผมอะไรประมาณนี้ ช่วงยันเดินกลับมาเนี่ยเลยกลับมาเนี่ยก็เป็นการนอนค้นหาปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่พบอะไร
อืม ในลายเดียวนี่นะ
ในลายเส้น
ในลายเชือกลายเดียวเนี่ย
เชือกเส้นเดียวกันนะครับ
ครับ
พอผ่านไปไม่ไม่ถึงสองถึงสามนาทีครับ กิจเนี่ยพบร่าง
อืม
น้องอีกคนหนึ่งซึ่งอยู่ตำแหน่งของกิจเนี่ย
ครับ
พบร่าง
อืม
คนนั้นก็เลยถามผมว่า มาได้ไง
เออ
คือแล้วอ่าแล้วเจอได้ยังไง ผมก็ถามถามน้องที่ที่ปฏิบัติภารกิจอ่ะ
ทั้งทั้งที่ทั้งที่ทั้งที่เราวนกันอยู่ตรงนั้น
คนที่ควรเจอควรจะเป็นผมหรือยัน
อ่า อ่า
ถูกไหมครับ
แต่ศพนี่
คนกิจเจอคนที่ตำแหน่งนู้นตำแหน่งนู้น
กลับไปตำแหน่งสุดท้ายเลย
ตำแหน่งที่เจอ คนที่เจอก็เล่าผมฟังว่า ก็นี่ไงใครดันศพมาล่ะ
เออ
ศพก็ไหลมาตามเชือกมาเนี่ย คนที่เจอยังเข้าใจว่าพวกผมเนี่ยเจอแล้ว
แต่ดันศพไปให้น้องอื
แล้วก็จะดันศพไป อ่า
ม
อ่าถ้าโดยสัญชาตญาณพวกผมเนี่ยถ้าเกิดผมเจอร่างหรือศพคนตายที่อยู่ใต้น้ำเนี่ย
ครับ เราก็ต้องฟ้าไว้ให้ได้อ่า
ผมจำเป็นต้องจับไว้ให้แน่นแล้วก็นำเชือกนำอะไรมามัดพันธนาการไว้เพื่อไม่ให้หลุดหาย
อ่า
ต่อไป ทุกคนก็ขึ้นมางง
อืม
น้องคนที่เจอกับน้องคนที่ดำมันก็บอกว่าผมว่า เคสเนี้ย มีคนมาช่วยเรา
อืม
ผมก็เออ ผมนึกใจเออ
แสดงว่าน้องก็ยังห่วง
หนึ่งก็เป็นแม่น้ำเดียวกันอ่าซึ่ง
อ่า
ระยะก็ไม่เกิน สองถึงสาม กิโลกับตรงที่น้องสูญเสียนะครับแล้วก็
ครับ
ทุกครั้งนะครับ ที่ว่าผมจะปฏิบัติภารกิจผมก็จะนึกถึงว่า มีอะไรก็ให้มาช่วยพี่ช่วยน้องนะดูปกปักรักษาพี่น้องเรานะอย่าให้เกิดอันตรายอะไรประมาณนี้ก็
อื ม ก็เรา
คิดไปในมุมดีว่ามีน้องสองคนนี้มาช่วยเราปฏิบัติภารกิจครั้งนี้อยู่
อืมเป็นเพื่อนเราตลอดเป็นน้องตลอดเนาะ
ใช่ครับ
ก็มันก็จะเหมือนกับ น้องยังอยู่ในสายเลือดเนาะก็มีอะไรก็อาจจะมาช่วยแล้วมันเป็นสายน้ำเดียวกับที่ที่เราสูญเสียน้องไปด้วยนะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่เรามีการสูญเสีย
ใช่ ใช่
ทีม ประดาน้ำเนี่ยครับเรามีการปรับตัวยังไงบ้าง
ปรับตัวเนี่ยตอนนี้คือว่า นักประดาน้ำเนี่ยตอนนี้เราถือว่ายังขาดแคลน
อืม
ตอนนี้ก็จะเหลือ จากเรามีนักประดาน้ำสิบห้าถึงยี่สิบคน ตอนนี้จะมีนักประดาน้ำเนี่ยเหลือปฏิบัติภารกิจ ห้าถึงหกคนเต็มที่ นะครับหนึ่งด้วยความที่ไม่พร้อมของเจ้าหน้าที่ที่จะต้องมาปฏิบัติภารกิจสอง
อืม ครับ
ด้วยความที่บางคนอาจจะรู้สึกหวาดกลัว
ครับ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
อืม
ก็ ยังพยายามจะต้อง ผลักดันนะครับ เปิดฝึกฝนอบรมให้ความรู้กับเจ้าที่ เพื่อสร้างรุ่นต่อไปขึ้นมาครับแต่คงอาจจะต้องใช้เวลาพอสมควรครับผม
ครับ
ก็นะครับถึงแม้นะครับเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับจะทำให้เราสูญเสียบุคลากรนะครับ ไปถึงสองท่านนะครับในเวลาเดียวกันนะครับ ถามว่าพวกเรา รู้สึก เสียใจไหมพวกเราเสียใจแน่นอนนะครับแต่พวกเรารู้สึก ท้อแท้ไหม นะครับ ก็ส่วนมากก็ไม่ท้อแท้นะครับยังจะต้อง ตั้งหลักนะครับ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับชาวอยุธยาต่อไปนะครับในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการ จมน้ำ สูญหายไปก็ดีหรือวัตถุต่างๆนะครับที่สูญหายในน้ำนะครับก็ ยังพร้อมที่จะยินดีบริการประชาชนอยู่
อืม
ต่อไปครับ
เดี๋ยว ผมกลับไปที่พี่ยันอีกสักเรื่องหนึ่งในเรื่องของ เคสดำน้ำ
ครับ
ที่ หัวกะโหลกสาย
อ๋อเคสนั้นเคสนั้นจะเป็นที่เคสลุงแจ้
หลุด อ่าลงแจ้ที่ปะปา
ที่ประปาประปา
ครับ ครับ
อยุธยา
อ่า
ลุงแจ้นี่แกจะเป็นทีมงานหาของเก่า
ฮะ
ในซอยประดาน้ำนะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเรารับทราบข้อมูลว่า มีผู้สูญหายใต้น้ำแต่เราไม่รู้เป็นลุงแจ้
อืม
เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุปุ๊บ รับข้อมูลอะไรปุ๊บแล้วก็ถามเบื้องต้นที่เกิดเหตุเป็นแบบไหน เขาก็บอกว่าหายไปประมาณ บ่ายสอง สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น
ครับ
ซึ่ง ทางญาติเนี่ยทำการดูแล้วว่าผิดสังเกต
อืม
ผิดสังเกตว่าทำไม ฟองอากาศ มันตีขึ้นมาลูกเดียว
แล้วก็หายไปเลย
แล้วก็หายไปเลยแต่ว่าอากาศเนี่ยยังถ่ายเทไปในหัวพ่อแก่ของเขา
อ่า
แล้วคือ อ่า พายอากาศเนี่ยจะอยู่ที่เดียวไม่ขยับไปไหนเลย
อืม
ซึ่งมันผิดวิสัย
หัวพ่อแก่ก็คือหัวครอบที่ดำน้ำหาของ
หัวครอบ ที่ดำน้ำของทีมเขา
หาสมบัติหาของใต้น้ำอะเนาะ
ครับผม ครับผม
เออ
คือญาติเนี่ย ก็เอาดึงดึงหัวพ่อแก่มา
ครับ
ซึ่งผิดสังเกตแล้วข้างบนนะผิดสังเกตแล้วว่าทำไม ลุงเนี่ยอยู่ที่เดิม
อืม
ไม่ขยับไปไหนเลย
ครับ
พอเอาขึ้นมาปุ๊บก็เจอแต่หัวครอบ
อ่า
คือทางทางทางทีมประดาน้ำของ ชุดชุดของของลุงแจ้เนี่ยก็ทำการค้นหาก่อน ตั้งแต่เริ่มประมาณ สิบห้า จุดศูนย์ศูนย์ตั้งแต่บ่ายสามอะไล่
ตั้งแต่บ่ายสาม ลุงแจ้ลุงแจ้นี่หายบ่ายสอง
บ่ายสองอะ
บ่ายสามเขาเขาเริ่มค้นหากัน
เขาเริ่มค้นหาเพื่อยืนยันแล้วว่าลุงแจ้ไม่มาลุงแจ้ไม่ขึ้นก็ในทีมเนี่ยช่วยๆกัน ในทีมแจ้ช่วยๆกันก็ลงใน ตรงที่เอาหัวครอบขึ้น
อืม
ตรงที่หัวครอบขึ้นตรงหน้าประปา
ครับ
ทำการค้นหาอยู่สองสองเกือบเกือบประมาณสองชั่วโมงก็ไม่เจอก็ไม่เจอก็เป็นทางทีมเจ้าพระยาเนี่ยก็ได้รับแจ้งจากลูกข่ายว่าตรวจสอบแล้วมีผู้สูญหายจริง
อืม
นะครับ ซึ่งทางทีมเราเนี่ยก็ไปได้รับข้อมูลมาแล้วก็ไปที่หน้างาน แล้วก็พอไปถึงหน้างานปุ๊บ ความลึกตรงนั้นประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า เมตร ซึ่งเป็นห่างจากริมฝั่งเนี่ยประมาณสิบ สิบเมตรโดยประมาณนะครับ
ครับ
เพราะมันจะเป็นร่องเรือลึกเขาเรียกว่าร่องเรือลึก พอ ผมเนี่ยลงไปกับ นายกอบต.บ้านป้อม นายกเขาเป็นคนขับเรือ เราได้ข้อมูลว่าตรงนี้คือที่เอาหัวครอบขึ้น นะครับเราก็จะคุยกันแล้วว่าจะยืดเชือกออกไปประมาณ ห้าถึงหก เมตรให้แนวนักดำน้ำซึ่งผมเนี่ยจะลงไปพร้อมทุ่น เพื่อผูกทุ่นในทำแนวไกด์ไลน์ ค้นหา
ครับ
เมื่อผมลงไปปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ผมเจอเลยคือ มันเป็นเสาต้นหนึ่ง ความกว้างเนี่ยประมาณเกือบเกือบหนึ่งคนโอบ
อืม
ผมเนี่ยทำการผูกทุ่นไว้แล้วของนักดำน้ำเนี่ยผูกไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ คือความอยากรู้ฮะ
ครับ
คือความอยากรู้เราก็ สำรวจความยาวของเสาต้นนี้ ว่าเอ๊ะ
ว่าขนาดยาวขนาดไหน
ยาวขนาดไหนเพราะเราอยากรู้ว่าเอ๊ะลุงเขามาหาอะไร
อืม
หาอันนี้หรือเปล่าเราก็อยากรู้แล้วก็สำรวจไปปุ๊บ คือมันความรู้สึกว่าตรงนั้นอะน้ำมันแรงผิดสังเกตซึ่งมันริมตลิ่งเนี่ยน้ำจะไม่แรงแบบนี้
จะไม่แรงตรงปลาปลาป้อมเพชรน้ำไม่แรงอยู่แล้วเออครับ
น้ำไม่แรงอยู่แล้ว ผมก็จับจับไต่ไปน้ำมันก็แรงโยกไปโยกมาโยกไปโยกมา
อืม
ผมก็ ย้ายตัวเองเนี่ยจากเราค่อมล่างเนี่ยตามปกติเราค่อมละค่อมค่อมค่อมเสาต้นเนี้ย ผมก็ นั่งคุกเข่าเหมือนเดิม ผมยกมือกราบเลยใต้น้ำเลยว่าผมขอสำรวจหน่อยครับว่าความยาวของท่านแค่ไหน
อืม
ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร แต่ผมขอสำรวจก่อน
อืม
ผมก็ดำไปจนสุดหัวหัวเลยแล้วก็ตีฟินกลับมาแล้วผมก็นับแต่ผมไม่กล้าค่อมแล้ว ผมจะเอามือลูบมาเฉย
อื
แล้วว่ายคู่ขนานมา
ม
ผมจำได้เลยว่าสิบห้าฟิน สิบห้าฟินที่ตีกลับมา
ประมาณ
สิบห้าฟินที่ตีกลับมาปุ๊บแล้ว ผมนับสิบห้าฟินก็โดยประมาณ สิบสองถึงสิบสามเมตร
ประมาณโดยประมาณนะ
โดยประมาณนะแต่ตอนที่จับ ลอยเขาลอยเกือบเกือบเกือบทั้งต้นเลยนะ เขาลอยเกือบทั้งต้น
รอยที่ที่
อยู่อยู่บนผิวน้ำอ่ะยนบนผิวน้ำอ่ะ
ซ้อนได้เลยใช่ไหม อ๋อไม่ได้จมจมก็ดินอยู่อะไรเงี้ย
ไม่ได้จมไม่ได้จมคือ ผมก็ไต่ไปเงี้ย ด้วยความถลของผมอ่ะก็ไต่อยากรู้อ่ะ
ทีแรกทีแรกก็ค่อมทีแรกก็ค่อมไปนี่นะ
ค่อม เอ๊ะมันมันผิดสังเกตแล้วตรงนี้
เออ มันต้นอะไรแน่
มันไม่ไม่ไม่น่ามีกระแสน้ำ
มันมีตอมีกิ่งมาไอ้กิ่งอะไรที่โผล่ขึ้นมาเลยไม่มีเลยเรียบไป
ไม่มีเลยเรียบเรียบไปเลย
ขยับไหมพี่มันขยับไหมในความรู้สึกพี่อะ
เลยนะ
มันไม่ขยับ
นิ่งเหรอ
มันนิ่ง
ทั้งนั้นที่กระแสน้ำเนี่ยก็นิ่ง
กระแสน้ำขนาดนั้นนิ่ง
อืม
คือไม่ได้ต้นกลมนะ
ครับ
ต้นเป็นเหลี่ยมๆซึ่งเราสัมผัสได้เลยต้นเป็นเหลี่ยมๆเป็นเหลี่ยมใจผมมันนึกว่าเสาหงแต่ผมคิดว่าตรงนั้นน่ะมันไม่มีวัด
อ๋อเป็นเหลี่ยม อุ้ยเสาหงอะไรใหญ่ๆขนาดคนโอบอย่างนั้นใช่ไหมล่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นมันไม่มีวัดและมันหน้าประปา
อืม
พอดำไปปุ๊บกระแสน้ำมันโยกไปโยกมากับเราอ่ะ
อ่า
เราก็หยุดหยุดนั่งคุกเข่ายกมือไหว้
อืม
คือเราอยากรู้ว่าความยาวของเขาไง ความยาวเข้าปุ๊บพอเราถึงยอดปุ๊บจับหัวบัวเสร็จปุ๊บเราก็ย้อนกลับแต่ขากลับเนี่ยไม่กล้าไม่กล้าเลย
ไม่กล้าไม่กล้าขี่แล้ว
ไม่กล้าขี่เลยแต่
ต้องต้องเอามือแตะๆมาเนี่ย
นี่เลยไปอย่างนี้เลยดิไปอย่างนี้เลยอ่ะผมก็ คิดเลยว่าใช่อันนี้หรือเปล่าที่
ลุงไงลงฮะ
ลุงแกลงลุงก็ลงมาหา
อืม
ถ้าใช่นะครับ ขอให้ผมเจอลุง เพราะว่าลูกลูกหลานเขารออยู่ ความคิดของผมนะความคิดของผมคือทีมมันลงมาหมดแล้ว
ครับ
ทั้งหกเจ็ดคนในทีมน่ะคือเป็นแนวเตรียมค้นหาแล้ว
อืม
ซึ่งในทีมน่ะถ้าผมกะโดยประมาณน่ะ มันจะเป็นขนานกับต้นไม้อยู่
ต้นไม้อยู่
ต้นเสาต้นนี้อยู่
ครับ
พอผมอธิษฐานปุ๊บว่าขอให้ผมเจอนะครับและขอให้ในทีมทุกคนปลอดภัย ซึ่งไม่น่าเชื่อว่า ผมกำลังจะไต่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เหมือนกับว่าอะไรเนี่ยมาโดนขาผม
อืม
ผมก็ลองไปสัมผัสดู อ้าว
ลุง
ลุงอยู่ตรงนี้นี่เอง ซึ่งเราก็ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอาถรรพ์อะไรนะแต่ว่า
อืม
ผมอธิษฐานกับเสาต้นเนี้ยว่าขอให้เจอลุงและขอให้ทีมพวกผมนั้นปลอดภัย
อืม
แล้วลุงเนี่ยแกก็มาหาผมเอง
ตอนที่เราสัมผัสพอเราละจากเสามาแล้วจะขึ้นมาไปสัมผัสกับร่างลุงฟ้าลุงมันปุ๊บเนี่ยตอนนั้นเราเราคิดอะไรอยู่ไหม
คือสัมผัสแรกเลยที่ผมกำลังจะไต่เชือกเพื่อไปการค้นหา
ครับ
ผมกำลัง กำลังปรับร่างกายเพื่อจะค้นหาคือลุงเนี่ยมาหาผมเองเลย
ไหลเข้ามาหาเรา
ไหลเข้ามาหาเองซึ่งตรงนั้นเป็นร่องน้ำลึกมันจะเป็นไปไม่ได้นะที่น้ำมันจะซัดมาหาเรา
อืม ครับ
ผมก็จับ คือผมไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่า
อืม คิดว่าทีมเราหรือเปล่า
ผมก็ คิดว่าทีมเราหรือเปล่าผมว่า ขย้ำขย้ำทั้งตัวเลยใช่หรือเปล่า
อ่า ก็ไม่มีการตอบสนอง
ไม่มีการตอบสนองปุ๊บ
ก็ใช่แน่นอน
ใช่แน่นอนพอใช่แน่นอนปุ๊บผมก็ล็อกล็อกร่างลุงแล้วผมก็ยกมือไหว้เสาต้นนี้
อืม
แล้วผมก็ตุกกระตุกเชือกในทีมว่า
แจ้งว่า
แจ้งว่าเราเจอแล้ว
เจอแล้ว
เราพบเป้าหมายแล้ว เราพบเป้าหมายแล้ว
วันนั้นน่ะไปกันสองคนตอนนี้ว่ามันลง กลางแม่น้ำไงก็เอะใจว่าทำไม มันยังไม่ขึ้นก็เลยสาวก็สาวหัวคูมาปั๊บลอยแต่หัวแต่แต่ตัวไม่อยู่ก็ใช้เวลาหน่อยแต่ศพมันก็อยู่แถวนั้นนะ
หลังจากนำลุงขึ้นมา ใจเรายังคิดไหมว่าเสาต้นนั้นคืออะไร
ผมคิดว่าเป็น กระโดงเรือสำเภา
กระโดงเรือสำเภา
ใช่ครับ เพราะว่าหัวตัวหัวที่ผม
สัมผัสน่ะ
สัมผัสเนี่ยมันจะเป็นหัวมนหัวบัว
อ๋อ
หัวบัวแต่ว่าโคนเนี่ยมันเหมือนกับว่า หัก หักซึ่งตรงนั้น
ก็เหมือนก็ต่อตั้งไว้แล้วก็หักโค่นลงมาทั้งต้นเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมก็มานั่งนึกดูว่าตรงนี้มันไม่มีวัด มันไม่น่ามีเสาหง
อืมความใหญ่ขนาดไหนครับ
ประมาณหนึ่งคนโอบ
โอ้โห
โคนที่ผมสัมผัสได้
อีตอนที่อีตอนเราขี่ไปเนี่ยก็ยัง เต็มขา
ยังเต็มขาไปนะแล้วมันก็ไล่ไล่ไล่
อ๋อครับผม
ไล่เลียวไป ไล่เลียวไปสิบห้าฟิน ก็เลยพอกลับมาที่โคนเลยก็ ภาวนาเลยยกมือไหว้เลย ขอเข้ามาเขาเลยว่าขอให้เจอร่างลุงแล้วเราก็เจอ
อืม พอตีกลับมาก็มาเจอร่างลุง
ก็คือกำลังผูกเรียบร้อยแล้วกำลังจะทำการค้นหากันในทีม
อืม
แล้วร่างลุงก็ไหลลงมา
ครับผม
แต่ตรงนั้นมันมันน้ำไม่น่าแรง น้ำไม่น่าแรงผมก็
ก็คือที่เขาบอกว่ามีข่าวว่าลุงหัวหลุดหัวหลุดเนี่ยก็คือเศียรพ่อแก่
เสียงพ่อแก่หลุด
พ่อแก่หลุดออกมาไม่ใช่คอลุงขาดคาเศียรพ่อแก่อ๋อ
ใช่ครับ ไม่ใช่ไม่คอลุงขาดเป็นเสียงเสียงพ่อแก่
เป็นเศียรเป็นเศียรพ่อแก่ที่คุครอบครอบไว้เป็นเป็นเป็นเขาเรียกอะไรหัวครอบอากาศ
เป็นหัวข้อหัวข้อประกาศจะเป็นเสียงพ่อแก่
อืม เห็นมีเสียงล่ำลือของชาวบ้านว่า คุณลุงเนี่ย หลังจากลุงเสียชีวิตแล้วเนี่ยมีเสียงล่ำลือจากชาวบ้านว่าคุณลุงเนี่ยไปจ่ายค่างวดรถ ที่ธกสเนาะ
ใช่ครับ
เรื่องจริงเลยก็เขาไปจ่ายเงินค่างวดรถไงน้องเขาบอกว่าเขาปิดแล้วเขามาหน้าซิดๆแบบซิดๆตัวซิดๆแบบเพิ่งโผล่ออกจากน้ำอะไรเงี้ย มาเยี่ยมแต่วันแรกเลยก่อนที่เขาเขาจะเขาจะตายวันเนี่ยเขายังโยนของเอาไม่ผมขายเลยตีมึงเจ็ดร้อยมึง ตีมากกว่ามึงก็เอาไปยังไม่รู้สี่โมงปั๊บบอกว่าน้าแห้งตายน้าแห้งจมน้ำ
ว่าก็ทางลูกเนี่ยทางลูกยืนยันว่า พ่อเนี่ย จะไปจ่ายค่ารถ
อืม
และทางเจ้าหน้าที่เนี่ย ทางเจ้าหน้าที่เขาพูดเองว่าลุงมาเสียค่ารถเหมือนกับว่าพนักงานคุยคนเดียว
ก็คุยคนเดียวด้วย
ใช่ฮะที่ที่ที่ชาวบ้านเขาแจ้งมานะครับ
อื
ชาวบ้านเขาแจ้งมาว่าเหมือนกับพนักงานคนเนี้ย
ม ครับ
คุยอยู่คนเดียว แต่ก็ก็ยืนยันว่าลุงมาจ่ายค่ารถ
อื
อันนี้
ม
ผมก็ไม่กล้ายืนยันว่าว่าแกจะไปหรือเปล่าแต่ว่าเสียงเล่าลือว่าแกน่ะ
แกไปจ่ายค่ารถ
แกไปจ่ายค่างวดรถ
อ๋อ
แกไปจ่ายค่างวดรถ
แต่ก็หาหลักฐานอะไรยืนยันไม่ได้ชัดเจนเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมก็เป็นเรื่องเล่าของคุณลุงอะไรนะคุณลุง
ลุงแจ้
ลุงแจ้นะครับนักดำน้ำมืออาชีพเนาะครับก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับของเจ้าหน้าที่ทีมเจ้าพระยาของสมาคม
ลุงแจ้
อยุธยารวมใจหน่วยกู้ภัยอยุธยานะครับก็ต้องขอบคุณทั้งสามท่านนะครับที่มาเล่าเหตุการณ์ ให้กับ พี่น้องได้รับฟังกันนะครับการปฏิบัติงานก็ดีเรื่องของการลี้ลับก็ดีเรื่องของอันตรายใต้น้ำนะครับก็สุดท้ายให้พิธีนะครับฝากประชาสัมพันธ์สมาคมหน่อยว่าว่ามีเหตุมีภัยที่ไหนกู้ภัยอยุธยาช่วยได้ยังไงครับ
ครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ สมาคมอยุธยารวมใจนะครับหน่วยกู้ภัยอยุธยานะครับ ก็มีเหตุมีภัยอะไรนะครับเรียกใช้บริการกู้ภัยได้นะครับถึงแม้ว่าท่านจะอยู่ต่างจังหวัด ท่านไม่รู้จะติดต่อใครติดต่อมาที่กู้ภัยอยุธยาก็ได้
ครับ
ทางเราว่าพร้อมยินดีช่วยประสานงานให้ท่านนะครับ
อืมครับก็คือเราก็มีความพร้อมตั้งแต่บนบกนะครับเรื่องของอุบัติเหตุทางท้องถนนอุบัติเหตุทางน้ำนะครับ
ครับ บาดเจ็บนะครับ
ครับ
เจ็บป่วยฉุกเฉินก็ประสานหนึ่งหกเก้านะครับแล้วก็มีรถบริการไปรับจากบ้านส่งโรงพยาบาลฟรี
อืม ครับ
นะครับ
ครับผมนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ของสมาคมอยุธยารวมใจหน่วยกู้ภัยอยุธยานะครับซึ่งปฏิบัติหน้าที่นะครับช่วยเหลือสังคมมาตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุก็ดีนะครับทางบกทางน้ำนะครับแล้วก็ เรื่องของการช่วยเหลือสังคมในเรื่องการส่งศพรับศพอะไรพวกนี้ครับทีมของเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ช่วยเหลือสังคมมาไม่ได้มีการเสียตุ้งเสียตังค์นะครับใครมีเหตุมีภัยยังไงก็ประสานมาที่ เจ้าหน้าที่กู้ภัยอยุธยานะครับช่วงนี้ก็ต้องขอบพระคุณทั้งสามท่านนะครับที่มาร่วมรายการเล่าเรื่องดีๆให้กับพวกเราฟังแล้วก็พี่น้องประชาชนได้รับทราบกันเนาะก็ยังไงก็ขอบคุณ อีกครั้งหนึ่งนะครับครับผมสุดท้ายแล้วนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับใครเข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งนะครับติดตามพวกเราด้วยนะครับ อี พี ต่อไปนะครับเรื่องเล่าของชาวกู้ภัยจะเป็นเรื่องอะไรนะครับมาติดตามกันได้ในรายการพุธสุดหลอนนะครับ
AYOTHAYA MEDIA International.